ผมพีทแลนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะใครที่ชอบกินของกินเด็ดๆอร่อยๆนะฮะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat Dead นะครับผมอีกหน่อยเนี่ยผมจะมีไลฟ์ขายของกินอร่อยๆในนั้นเด็ดๆนะรับรองว่าผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะฝากเข้าไปกดติดตามมาด้วยนะฮะได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat Dead นะครับฝากด้วยนะครับผม
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่แถว BTS วุฒากาศนะฮะเขาบอกมีร้านกะเพราอย่าบอกว่าร้านกะเพราดีกว่าเหมือนร้านตามสั่งเดี๋ยวครับร้านหนึ่งนะฮะเขาขายแค่เริ่มต้นประมาณ25 บาทถือว่าราคาถูกมากนะฮะขายอยู่บนรถกระบะพ่วงอีกทีหนึ่งนะฮะแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูไปเลยฮะเดี๋ยวพาไป มานี่ครับคือกระบะพ่วงที่พี่เขามาขายนะฮะอยู่บนรถกระบะเลยรถใช้ได้จริงๆใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ครับผม
อันนี้ยังใช้ได้เลยใช่ปะ
ขับมาครับผม
ผมถามคำถามแรกก่อนร้านที่ผมมานะชื่อกะเพรายิปซีทำไมถึงตั้งชื่อร้านแบบนี้
เร่ร่อนครับผมยิปซีเป็นเผ่าที่เร่ร่อน
อ๋อเหมือนเล่ร่อนเหมือนขายตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อปกตินี่ขายตรงนี้อยู่แล้วป่ะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ปกติขายตรงนี้ครับ
อ๋อก็แต่ว่าไม่เล่ร่อน
ก็ก่อนหน้านี้ครับ
<laughs> อ๋อก่อนหน้านี้
ใช่ครับผมครับ
อาชีพเก่าก่อนที่จะมาทำเนี้ยทำอะไร
พวกงานโฆษณาพวกงาน
อ้าว
อีเวนต์
แล้วเกี่ยวกับอาหารเคยทำอะไรไหม
เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ก็เลยอยากหาอาชีพใหม่
อ๋อ
เพราะอาชีพโฆษณาคือมันใช้งานหนักใช้สุขภาพเยอะก็เลยไปสมัครกุ๊กที่โรงแรมดูครับผม
อ๋อ อ๋อสมัครกุ๊กที่โรงแรมแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ทำหนักเอาการครับผม
หนักเอาการหมายถึงว่า
ทุกๆเรื่อง
ทุกเรื่องเลยเหตุผลอะไรถึงมาลองเปิดร้านนี้
ก็คุยกับเพื่อนนะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดตลาดที่เราขายของอยู่เขาก็เลยปิดเรามีรถ
ครับ
เรามาขาย อาหารกันไหมใช่แล้วก็คุยกันก็ทำไอเดียออกแบบกัน
บนรถ ออกแบบก็เลยมาทำร้านอาหารตามสั่งในรถนี่เลย
ก็เลย ใช่ ใช่ครับผม
คนมาส่วนมากชอบสั่งอะไร
basic ก็เป็นกะเพราครับผม
กะเพราใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เอางี้เดี๋ยววันนี้ให้พี่เขาจัดให้นะฮะเป็นเมนูที่คนสั่งเยอะนอกจากกะเพราจัดมาเลย
แต่วันนี้คุณมาละที่นี่ผมมีเมนูพิเศษให้กับพี่นะครับผม
มีอะไรครับผม
เดี๋ยวรอไว้ TikTok
เดี๋ยวมี ได้เดี๋ยวพี่เขาจะมีเมนูพิเศษให้ผมแต่ว่าร้านเขาก็จะมีเมนูตามนี้นะผมบอกแล้วว่าราคาไม่แพงนะฮะคือเริ่มต้น25 บาท25 บาทตามสั่งเนี่ยมันถือว่าแบบถูกมากกะเพราหมูไก่25 บาทส่วนมากก็เป็นอาหารตามสั่งปกตินะครับแต่ว่าจะดูว่าฝีมือปกติหรือเปล่าให้พี่ก็ดูแล้วก็จะมีเมนูพิเศษด้วยที่พี่ก็จะทำให้เราเดี๋ยวไปรอดูกันไปให้พี่เขาทำก่อนนะครับเชิญเลยครับผมมา
ครับผม
สิ่งที่เขาแนะนำก็มาเรื่อยๆแล้วผมขอกินนะครับสิ่งที่มันน่าจะต้องอืดก่อนก็อย่างพวกสุกี้แห้งสุกี้น้ำแล้วก็เป็นข้าวต้มนะถ้าพูดถึงปริมาณกับคุณภาพนะครับเนี่ย25 บาท กะเพราหมู ถือว่าผมว่าดีนะครับถือว่าคุ้มนะข้าวต้มร้อนๆ เฮ้ย กินแล้วก็สดชื่นดีนะ เป็นข้าวต้มทะเลครับมีหมึก มีปลา มีกุ้งนะครับที่จริงเก้าอี้ตรงนี้เขาก็จะมีต่อแถวมาซื้อแล้วเขาก็จะมาเขียนบิลใช่ป่ะมาเขียนบิลต่อแถวซื้อร้านนี้คนไม่น้อยนะฮะ รสชาติผมว่าที่ผมชิมไปยังไม่ได้ปรุงก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำไมเขาถึงชื่อกะเพรายิปซีเพราะเขาบอกว่าขายแบบไปเรื่อยๆแบบย้ายที่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่เขาก็เก่งอยู่นะ มาสุกี้ น้องปรุงเลย เจ้าของร้านเนี่ยพอเขาเห็นคนพิการเดินผ่านมาเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะเรียกเข้ามาให้กินฟรีไปเลยนะครับ เพราะบางทีเขาไม่กล้าสั่งคิดว่าจะไปเก็บตังค์นะแต่ว่าเจ้าของร้านนี่เขาแบบยังใจบุญด้วยนะฮะคนแบบนี้น่าสนับสนุนนะ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องรสชาติ ปริมาณราคาแยกเป็น3ส่วนนะครับถ้าเอามาแมทกันแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มเพราะว่ารสชาติถือว่าโอเคเลยนะต้องบอกว่าร้านอาหารตามสั่งเนี่ย มันมีคำบางๆอยู่ว่าอะไรคืออร่อยอะไรคือเด็ดมากเพราะรสชาติอาหารตามสั่งเนี่ยไงเขาก็ต้องผัดกลางๆที่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยทานได้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมคนเขาสั่งเขาก็แบบยืนรอนะแต่สุกี้น้ำก็รสชาติดีอยู่นะไม่ต้องปรุงเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อนี่ครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นที่แนะนำของที่นี่ข้าวผัดคอหมูย่างเป็นน้ำจิ้มแจ่วมาให้แต่ผมไม่ใส่ครับ อย่างที่เขาบอกเขาแนะนำใช่ป่ะมันก็เหมาะกับที่เขาแนะนำครับเพราะว่าข้าวผัดเขาผัดอร่อยมากนะครับความมันจากตัวเนื้อข้าวนะครับดูนะครับแล้วความที่ข้าวเป็นเม็ดนะครับมันทำให้ ข้าวผัดของเขาอร่อยอันนี้อร่อยนะฮะอร่อย ส่วนคอหมูย่างก็ออกมาดีเข้ากันกับข้าวผัดมากเลยผมว่าอร่อยครับ อันนี้เป็นเนื้อกระเทียมเนื้อกระเทียม ลองกะเพราบ้างยังไม่ได้กินกะเพราเลยอันนี้แหละครับที่ผมบอกว่า25 บาทนะกะเพรา feel แบบเราไปกินร้านอาหารตามสั่งที่ต่างจังหวัดเนี้ย แล้วเขาก็ผัดมาให้กิน แต่มันก็เป็น feel ที่น่ารักนะ กะเพราโดยรวมนะฮะผมบอกเลยว่ามันจะมีความหอมของกลิ่นพริกแห้งอยู่แต่ว่ามันไม่ได้หอมแบบจนฉุนนะแต่ว่ามันก็ดีนะครับรวมๆถือว่าดีสปาเกตตี้ผัดขี้เมา ตัวผัดขี้เมาก็หอมนะครับ มันก็ไม่จืดนะมันก็มีความจัดจ้านอยู่นะครับมันจะเผ็ดๆปลายนะ นี่ผมทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับเส้นมันเลยแบบ นี่ หมูครับหมู
กินเนื้อกระเทียมปะ
สุกี้แห้งรสถือว่าจัดจ้านดีนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้นี่อันนี้เป็นเนื้อกระเทียม25 บาทนี่ตักข้าวขึ้นมาครับเยอะก็ถือว่าไม่น้อยนะ
ได้สบายเลย
เนี่ย5 จานเนี่ยเก่งจังวะไอ้เหี้ยดิ เดี๋ยวผมมากินของผมต่อครับ เนี่ยหมดจานแล้วอะโคตรเร็วอะ แต่วันนี้ธรรมดา ส่วนตัวของผมอะผมชอบข้าวผัดคอหมูย่างที่ผมชอบที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาเอากลับไปบ้านมันยังจะอร่อยอยู่ไหม
drop ลงแค่ไหน
จะ drop ลงแค่ไหนแต่ว่าตอนที่ผมกินอะผมถ่ายแล้วผมกินเลยอะโหก็คือแบบอร่อยข้าวผัดเขาทำอร่อยมาก สบายบอกแล้วบีมกินได้
มันเป็นของอร่อยอ่ะหรือของที่เราชอบอ่ะ
เนี่ย
มันจะกินได้เยอะกว่าปกติ
อันนี้คือความจริงถ้ามันเป็นของที่เราชอบสังเกตตอนที่พี่ไปกินเนื้อย่างป่ะ ตาพี่จะถามวาวมากเพราะมันเป็นสิ่งที่พี่ชอบเหมือนเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้กินนะนั่นคือสิ่งที่เราชอบ
แล้วมันจะกินได้เยอะกว่าปกติ
เยอะกว่าปกติจริง คนที่กินข้าว3 จานได้เนี่ยก็ถือว่ากินเก่งแล้วนะเพราะคนปกติเขากินเต็มที่หิวมากๆก็แค่2 กล่องหมายถึงว่าแบบ หิวมากๆนะ นี่กล่อง4ครับ
ต้องห้าใช่ป่ะ
5
ไออันเนี้ยได้อยู่เว้ยแต่ห้าเพราะว่าไม่มันยัดแล้วอะไม่อยากทรมานแบบบะหมี่แล้วอะ
หมดแล้ว
แต่ไม่ธรรมดานะถ้าส่วนตัวพี่นะผมพูดไว้ทุกเทปเลยนะฮะการกิน อย่างมีความสุขเนี่ยคือการกินแต่พอดีนะครับแล้วก็ไม่ฝืนมากเกินไปผมอยากให้ทุกคนอ่ะกินแบบมีความสุขนะครับไม่อยากให้เก็บยัดเกินไปแล้วก็การที่บางทีกินเยอะก็ใช่ว่าจะมีความสุขนะครับอยากให้ทุกคนกินแต่พอดีบางทีลูกเล็กๆเด็กๆเนี่ยบางทีไปดูนะครับผู้ใหญ่ผมเข้าใจว่ามีวิจารณญาณพอแล้วแหละแต่ว่าอย่างเด็กๆดูเนี่ยผมแนะนำนิดนึงคืออะไรที่ดี อยากให้เก็บไว้แล้วก็เอาไปปรับใช้แต่อะไรที่ไม่ดีถ้าบางทีผมมีการพูดกับทีมงานมีคำหยาบคายไปหรือว่าทำอะไรที่ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมขออภัยมาที่นี้ด้วยแล้วก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะก็อยากให้นำแต่สิ่งดีๆไปใช้นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะถ้าใครมาอยากมากะเพราร้านกะเพรายิปซีมาได้นะอยู่ตรง BTS วุฒากาศ
ถูกต้อง
เปิดกี่โมงบีม
เปิด4 โมง
ปิด
4 ทุ่ม
3 ทุ่ม <laughs> ก็รู้แล้วจะถามทำไมมาขยับมากะเพรายิปซีมาได้ฮะต้องเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับถึง3 ทุ่มทุกวันหยุดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นไม่มีอะไรแล้วครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมไป คำท้ายไป แง่วู้ฮู้ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
ตอนนี้ทางช่องพีทอีทแหลกนะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับคือการแจกเหรียญ fan token นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะ QR code ไว้ให้นะครับผมใครที่เล่นแอป Bitkub อยู่เนี่ยสามารถเข้าไปสแกนนะครับแล้วก็รับเหรียญ fan token กันได้เลยนะครับส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าเหรียญ fan token คืออะไรนะฮะสามารถคลิกนะครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆครับรวมถึงวิธีการใช้งานนะครับได้เข้าถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ได้มากขึ้นด้วยนะฮะรวมถึงมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมทำกันอีกมากมายแล้วครับผมที่สำคัญนะฮะอีกหน่อยเนี่ยเราก็สามารถนำเหรียญ fan token เนี่ยไปขายได้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับสแกนเหรียญ fan token ที่ผมแจกด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ